พานั่งรถสองแถวจากบ่อวินไปบางแสนมาแล้ว
วันนี้เราจะไม่ขึ้นจากต้นสาย
วันนี้เรามายืนรออยู่ตรงหน้าปากซอยบ้านเลย
ให้ออกเลย
มายืนรอตรงถนนที่รถสองแถวพอรถมาถึงโบกๆนิดนึงแล้วก็นั่งได้เลยวันนี้รถสองแถวไม่ได้พาอ้อมถนนกันหนักจริงๆ
ผ่าน วัน เขาทำ
วันนี้ได้เห็นเต็นท์ที่จะมาตั้งงานสับปะรดด้วยเราจะนั่งไปถึงในศรีราชาเลยการนั่งไปจนสุดสายแยกอ่าวตรงนี้มีรถตู้วิ่งเข้าเมืองอยู่สะดวกรถตู้ก็นั่งรถตู้ก็ได้แถวจะเข้ามาจอดในตลาดหอนาฬิกาคือสุดทางแล้วจะมีรถสีส้มที่จะต่อไปหนองมนเดินมานั่งขึ้นได้เลยบอกนิดนึงว่ารถสองแถวของบ่อวินถ้าใครจะไปโรงพยาบาลแจ้งได้นะพญาไทหรือว่าสมเด็จแจ้งส่วนเราก็นั่งรถสีส้มมาเรื่อยๆจะผ่านแปซิฟิกรถสีส้มก็จะมีรับคนเรื่อยๆผ่านเซ็นทรัลศรีราชาด้วยสีส้มคันนี้จะวิ่งผ่านบางพระที่จะลงบางพระก็เตรียมกดกิ่งได้เลยจะมาจอดอยู่ตรงสะพานแป๊บให้ง่าย
วันนี้ด้วย จะเป็น ตรงสี ใครนะ รถสอง ลงตรง ตรงนี้ ให้อยู่ แอบ จะเป็น ได้เลย ปาร์ค แล้วก็ รถ ใครด้วย รถ หนึ่ง
ๆ ก็คือรถคันนี้จะวิ่งตรงไปจนถึงหนองมนบางแสนน้องนักเรียนคนไหนนั่งมาเองก็ง่ายๆเลยไม่ต้องส่วนใครที่จะไปบางแสนให้เราลงสุดสายตรงหนองมนเขาจะมาจอดตรงจุดที่มีรถแดงอยู่แดงตรงนี้จะมีรถที่วิ่งเข้าหาดกับวิ่งไปชลบุรี
เลย กลัว ลุง รถ ให้เรา
ถามคุณลุงคนขับได้เลยว่าคันไหนไปที่ไหนส่วนใหญ่คันที่จอดจะวิ่งเข้าหาดรถแดงที่วิ่งเข้าหาดจะผ่านหน้ามอด้วยที่จะมามอบูก็ขึ้นคันที่วิ่งเข้าหน้าหาดเหมือนกันก็จะวิ่งมาสุดจนถึงวงเวียนบางแสนตรงนี้อันว่าตอนนี้ถึงบางแสนแล้วก็จะจอดให้ลงตรงนี้เลยเม้นแท็กเพื่อนไปเที่ยวบางแสนกัน
แต่ ใคร รถกัน เป็น ลุงเขา คอม